ได้แล้วได้แล้วแดดนี้ได้แล้ว
เกมมา
ครับผม ผมจับเครื่องเลยแล้วกัน
กับเครื่อง
โอ้โหจับเครื่องตาบอดเดอะเลดปะนี่เต็มแล้วน้องชิน
กำลัง ไม่ใช่เหมือนเป็น Pyramid Head เลยเสียง
มีเสียงเนี่ย
ใช่
เสียงใครลุงพล
อยู่แถวขวา Pyramid Head Pyramid Head
โอเค
อยู่
อยู่ขวา
ตรงกลางปะเออเหมือนเจอน้องชินอ่าเรียบร้อย
เจอผมด้วย ไม่ถูก
อย่าลากมายานเล็กนะจะเสร็จแล้ว
ผมอยู่ยานเล็ก โอ้ my god ผมยังไม่ออกไป
ไม่เป็นไร
ผมยังไม่ออกไป ผมยังไม่ออกไป
เราน่าจะเสร็จทันอยู่
อ่าอ่าลากมาได้ละ
คือพวก yourself อะอ้าวคุณส้มนี่ที่วิ่งผ่านไปน่ะใช่ไหมนะ
ใช่ <laughs>
ใช่ ไล่น้องชินไง
เรา เรามาวิ่งเล่นอะไรแถวนี้
ไปยานใหญ่ไหมยานใหญ่ยานใหญ่ไหม
ไอ้นี่เครื่องนี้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 ใกล้
ก็ผมวิ่งหนีมา
เอาเครื่องนี้ก็มันก็มันก็เลฝั่งเดียวกันดิพี่
หมดเหรอ
เนี่ยมันหมดแล้วเห็นป่ะยานใหญ่ดีกว่ายานใหญ่
อ่าไปไป
ยานใหญ่ย่ายานเย็ก
อ่าอ่ามียานใหญ่ยานเล็ก อ่าคุณส้มนั่งเด่นๆเลยนั่งเด่นๆเลยโอเคนั่นแหละพื้นสีขาวตัดกับสีผิว
ขามันแลบลงไปในพื้นสีขาวอะ ยืนซ่อมได้ไหม โอเค ห้าเครื่องตึงๆ
มาแล้ว
ขวาไหมขวาไหม
ข้างในข้างในข้างในยานมีอีกนะข้างในยานมีอีก
ในยานได้สองคนปะ
เออเออ
งั้นผมไปขวา เอ๊ะ หรือเขาเล่นขวากันอยู่ มีขวาบนและขวากลาง
คุณส้มไปเปิดก่อนเลยเดี๋ยวตามมา
ใครเข้ามาขุดร่องปลูกข้าวโพดไว้ตรงนี้นี่ ใส่ลวดหนามไว้ด้วย
อืม
โอ้หนึ่งทีอู้สุดยอดครับยอดน้องชินเอาไปอีกเครื่อง
คุณส้มอยู่ขวาบนหรือขวากลาง
ขวากลาง โอ้โห เครื่องระเบิด
เอ่อคุณโอ๊ตจะไปหรือให้ผมไป
ใช่ใช่ผมผมผม
โอเค
มานะเขามาแล้ว
ครับผม
กำลังอ้อมไปช่วย
แม่งเอ้ย ทำเครื่องระเบิด
เห็นแล้วผมกำลังจะวิ่งไปจับเลย <laughs> ระเบิดปุ๊บผมตีตั๋วออกเลย
โอ้โหโดนขาข้างนึง
อืม
พี่เปอร์ปั่นเครื่อง
ซ้ายบน
พี่ส้มปะ
ไม่ใช่
หรือว่าไม่ใช่ ใช่เหรอ
โอ้โหโดนปลายขา กำลังจะแขวนข้างล่างกลาง
ล่างกลาง
ใช่มันระเบิดนะแขวน
อ่าฮะ
ไปทางคนซ่อมเลยสองคน
ชินน้องชินมาแล้วมาแล้ว เอาชิบหายละเดี๋ยว กูไปไงได้บ้าง ไล่น้องชินเดี๋ยวพี่วิ
เครื่อง
ผมไปดึงผมไปดึงผมไปดึง พี่เปอร์ปั่นเลยยาว
อ่าฮะ
เฮ้ยส่งไปรษณีย์มานี่หรือเปล่า นั่นไงสวย
ๆเออลืมไปต้องให้พี่อ๋อไม่ได้ perk นั้นจะใช้ไม่ได้ต้องดึงจากเสา
มันต้องกดจากคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
มาซ้ำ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 
บล็อกให้น้องชินก่อน
หนูจะเอาใคร
เอา เฮ้ยดักดักน้องชินดัก
สายกลางพี่เปอร์สายล่างไม่ใช่สายกลาง
ครับผม
ก็เอาเชี่ยหลุดชิบหายแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ตรงไหน
ตามป่ะอ้าวมันไม่ตามเหรอ
มองไม่เห็น
อุ้มอุ้มอุ้ม
ไม่ ผมไม่มี
เสาอยู่ข้างหลัง
ไม่มีถอนฮุกอ่ะ
โอ้ย
ผมมี โอ้โห
โอ้ย
แขวนตรงนั้นเลย
โคตรเซ็งเลย
อ๋อผมมาเด็กขอโทษ เปอร์เครื่องไหนอะที่ปั่นไว้
สายล่าง
ไม่มีฮะเครื่องผมเสร็จแล้ว เอ้า <laughs> ไอ้สัตว์
เนี่ยมันมีเครื่องนี้ได้เยอะอะแต่ มันอยู่ตรงที่พี่เปอร์ล้มเลย
ใช่ผมได้ยินเสียงผมถึงหันออกไง
เอ่อ พี่ส้มอยู่ไหนฮะ
อยู่ขวากลางเดี๋ยวเนียนไปช่วยพี่เปอร์
Killer ไปแถวๆกลางแต่ผมไม่เห็น
ไป ไป ไปขวาบน กำลังเดินไล่ไปขวาบน น่าจะตามรอยเท้าไป
ตามผมตามผม
มันมีขวากลางเหลือเครื่องหนึ่งแล้วก็ตรงฮุกมีสองเครื่อง
โอ้หมดเลย
อ่ะ
อยู่กับผมนะอยู่กับผม
ฮิวไหม ฮิวไหม ฮิวเร็ว
อ่ะ ผมจริงผมมีกระเป๋าพยาบาล
นี่เร็วกว่า คนมีเรือถอนฮุกก็ได้ ยัดเลยแล้วกัน
อ่า
โอ้ยไม่พับกูเอ้ย
พี่เปอร์มันจะระเบิดไหม
ขวาบนเหรอ
ใช่เดี๋ยวแขวนแล้วบอก
ครับ
แขวนแขวน
ไปไป
อุ้ย
<laughs> คุณส้ม
แม่งเอ้ย มัน skill check ขึ้นตอน
ไปเครื่องไปเครื่อง
คุณ
ปล่อยมือพอดี
ไปเครื่องไปเครื่องไปเครื่อง
คุณส้มบอกว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้อยแถมให้อีกสิบ
ไปเครื่องไปเครื่อง
อ้าวใครเอาไปคุณส้มเหรอ
เดี๋ยวผมไปเอง พี่เปอร์ตามพี่เปอร์ไปนะ
โอ้ย ตามสุดจริงๆผมน่าจะล้มนะแถวบ้านเล็ก โอ้โหไอ้เหี้ยมึงง้างไก่เกิน
น่าจะไปเครื่อง ไม่น่าจะแวะมานี่ เอ๊ะหรือว่าแวะวะ
ไปไปไม่ไปเครื่องครับไปขวาบน ไปด้านบน
พี่เอ้ย ช่วยไม่ได้นะ
เจอเหรอ
ช่วยไม่ได้นะ
อ่ะผมช่วยเองผมช่วยเอง ฉีกไปเลย
ฉีกไปไหนดีนะบนยานแล้วกัน
พี่เปอร์จะฮิวหรือจะไปปั่นเลย
เอ่อไปปั่นเลย
เครื่องอยู่ไกลมาก
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย จอยลั่น
ผมก็ปั่นมาก็ได้แต่ผมอยู่ตัวเองว่า อ้าวส่งเหรอส่งอีเวนต์เหรอ
ส่ง ส่งมาล่าง หิวก่อนก็ได้ มองไม่เห็นผีแล้วนะ ผีมันล่าสุดอยู่บนยาน
โอ้ชิต อยู่กับผม
โอเค ฉีกแล้วเดี๋ยวไปดึง
โอ้โหโดนได้ไงวะ กูพับเลยทั้งนั้น อ้าวโดนส่งมาอยู่งี้เหรอ
เออ ส้มไปฮิวไหม
ผมไม่อยากมาเล่นยานใหญ่
ไปเครื่องเลย ไปเครื่องเลยพี่ ไปเครื่องเลย ก่อนที่เครื่องมันจะยุบหมด
ชิบหายหมดกำลังนี่หว่า
ยังไม่ทุบ
ลืม โอ้โห
จับเครื่องหมดกำลัง
balance ใช้ไม่ได้ว่าเออ ผมโดนไล่อยู่ครับ
ขอสิบวิ
ขวาให้ล้มแล้วไม่ถึง
ห้าวิ
กูจุกยังไงของกูวะเนี่ย
อ้าวฮิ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 ว
แขวนพี่เปอร์ไปแล้วนะ
บนเออปล่อยปล่อยก่อนก็ได้พี่เปอร์
ไปหาแล้วนะ
ปล่อยก่อน
วิ่งไปหาแล้ว
ไม่เป็นไรปลอดภัยคนหนึ่งก็ยังดี
เฮ้ย ไม่เห็น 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 เห็นละ มันเห็น ไอ้เหี้ยเห็น
<laughs>
อุ้ย แล้วกูก็โดน
พี่เปอร์ประตูอยู่ด้านซ้ายมือผมอะด้านหลังพี่อะเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ไปเปิดเลยพี่เปิดเลยเอ้ยผมเปิดให้ก็ได้ผมมีเร็วเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคโอเค
ผมลากไปตายไกลๆให้
ไปไปช่วยพี่ส้ม
ผมลากไปตายไกลๆให้ ผมตายแล้ว
ไปไหนตายทำไมเอามานี่เอามาให้ผม
ผมอยู่ขวา
ขวาอ่ะผมวิ่งมาขวา
ขวากลาง
เห็นแล้วเห็นคุณส้มแล้วเห็นคุณส้มแล้วเข้าไม้ได้ไหมเข้าหน้าต่างเอ้ยไม้นี่ได้โอเคเดี๋ยวผมพับให้ ไปเลยไปเลยไปเลย
วิ่งมาประตูวิ่งมาประตู
ผมฉีกผมฉีกขึ้นยานแล้วจะออกไป
ผมพับให้แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ซ้าย
ผมพับให้แล้ว
ประตูเสร็จแล้วประตู
เค
ไปซ้ายนะไปประ
เสร็จแล้ว
เค
ตูคุณโอ๊ตนะ
เค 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 ขอบคุณครับ
โอ้ชิต
อ้าวพี่เปอร์ตายเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
เพราะว่าไอ้เหี้ยดาบแม่งโกงที่ผาย
หิวหิวหิว หิว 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 หิว
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะฮิวให้อ่าอ่า มีเก้าเปอร์เซ็นต์
ไปบล็อกเกอร์
ทันไหมนะ
ทันปะ
โอ้เลี้ยว
โอ้ยนิดเดียว
ดันเลี้ยวเข้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกเลยครับ
ออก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 
เฮ้ย พี่ส้มเร็วพี่ส้ม
เฮ้ยสำหรับ
ตรึบ
ออกเลยออกเลย
เราจะจดจำคุณ หรือสร้างอนุสาวรีย์ให้
ฆาตกรเอาครูมา เหรอ ทำไมมันได้แสน
ช่วงนี้ความสามารถในการหลบ ท่าอะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อยมี เหมือนพักผ่อนไม่พอ
เอ้าไม่ได้ใส่ คุณใส่
เห็นรอยแดงแต่ก็ยังวิ่งเข้าไปผมงงตัวเอง อะไร โอ้มีท่าง้างมีหน้าล่ะ ง้างอย่างโกงเนี่ยดูดิ ปิดชีวิตอะท่าปิดชีวิตอะ
คูณ
โอ้แล้วก็มี แล้วก็มีเพิ่มระยะ ระยะไอ้ท่าท่าพื้นอ่ะ อีกรวมแล้ว สองจุดห้า เมตร <laughs> กูยอมใจมึง อืมโทรมา
ด่านนี้ด้วยพี่ส้มสงสัยต้องอีกตาแล้วมั้งเนี่ยถ้าจะจบไป
เฮ้ย ผมจะไม่ไหวแล้วนิ้วผมจับจอยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเสียง เสียงเหมือนแมงมุมป่ะ
เวสเกอร์เหรอ
เออ จริงด้วย แมงมุมเกาะเครื่องครับ
ไอ้เหี้ยเวสเกอร์เหรอโคตรไม่ใช่เนเมซิสเนเมซิส
ผม ผมเปลี่ยนไปทางด้านบนนะ เพราะว่าด้านล่างหิมะมันลั่นเมื่อกี้
ผมมาบ้านเล็ก
ป้าเล็ก
ไม่อยู่บ้านใหญ่
เครื่องเปิดเหรอ
แต่กำลังไปหาเครื่องอยู่ฮะ อุ้ยซอมบี้
ตรง ซ้ายบนมีบูนผมไม่ได้เอา
อุ้ยอุ้ยไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดบ้านเล็กล็อก
โอเคงั้นเดี๋ยว
แสดงว่าอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอะ
ใช่ จะต้องเข้าบ้านกลาง
ผมอยู่บ้านกลางแต่มันวนเวียนอยู่เลยยังไม่แตะเครื่อง
มันอยู่บ้านกลางเหรอ
หายไปละ
ตัวอะไรรู้ป่ะ
เนเมซิส
โอเค
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
<laughs> ผมแตะ
ไม่ใช่เดวิสิตนี่แหละ
ผมแตะขวาบน
โอ้ย โอ้ยเลย โอ้ยอีกรอบ
มันดักแล้วมันดักด้านนี้นะ
เฮ้ยโอ้โหล้มครับ วิ่งติดต้นไม้
ชิต
โอ้ยสัตว์ ได้ไหมเอ่ย
ฮุกอยู่ตรงไหน
จะแขวนนะอยู่ใกล้ๆเลย
อ๋อฮุกนี่เหรอ
อืม
ทันทันสวย
โอ้โห ไม่ทัน
แขวนแล้วพี่ มัน ไปกระทืบเครื่อง ที่คีปั่นไว้ แล้วก็มาทางขึ้นบ้านใหญ่กำลังขึ้นบ้านใหญ่
อ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นคนไม่ขึ้นไม่ขึ้น ลงมาได้ลงมาได้ไปไล่อีกคนละ
โอ้ชิตโอเคเข้ามาแล้ว เดี๋ยวออก เวน
เก้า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 
ไม่สิวได้ไหม
เดี๋ยวเอ้ยคดีพลิกแล้ววันนี้
อุ้ย skill check มันขึ้นโทษโทษ
มาได้ได้ไม่เป็นไร มามามา
แม่งเอ้ยอะไรวันนี้กูติดเลยวันนี้
โดนผมว่าติดต้นไม้
<laughs> แม่งเอ้ย โอ้โหเก็บแส้มันเลย แต่มันไม่ได้เก็บแส้กับผมนะมันเก็บกับซอมบี้
กลับมาเครื่องกลับมาเครื่อง
เฮ้ย
เลยครับวิวเลยครับ ถ้าถ้ามันกลับรถบอกด้วยนะตรงนู้น
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
โอเค
ให้พี่ส้มดู
ที่เสร็จ ที่เสร็จคือเครื่องกลางใช่ป่ะ
ใช่ เครื่องบนยาน
โอเค
มันตาม มันตามคุณโอ๊ตไปอ่ะ
ครับ
หาผมไม่เจอหรอก
ซ่อมเครื่องเดิมอยู่ กลับมาเครื่องเดิม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมจะเนียนหรือเปล่า แล้วเสือกใส่ชุดสีแดงมาทำไมวะเนี่ย
Merry Christmas
เออ ไอ้เหี้ยไม่เนียนจริง <laughs>
เดี๋ยวซับให้เดี๋ยวซับให้
ซอมบี้มันเฝ้าเครื่องอยู่ มี balance เหรอ
ไม่มี ผมวนสด ไอ้เหี้ยติด อะไรวะ ใครมันดึงขาวะ
ก็เลยความกดดันดึงขาเมื่อกี้ผมก็โดน
อ่า
ขอโทษ
ชิตเฮ้ยมันดักมันดักพับ
เดี๋ยวตามไปคุณชินไปก่อน ผมโหลด โหลดกระเป๋า โหลดกล่องซ่อม
อุ้มแล้ว
ไม่มีสักกระบอก
<laughs> ไม่มีแจ๋วเลย
แม่งเอ้ย เมื่อกี้มองไม่เห็นเครื่องนี้โทษโทษ
คุณโอ๊ตซ่อมเหรอ
ใช่จะเสร็จแล้วด้วย
ใช่ใช่เครื่องเครื่องที่เขาโดนฆ่าโดนแขวนอ่ะ
อ่า
ปั่นได้เยอะละ
มันขึ้นไปบ้านบ้านบ้านใหญ่ หันมามองฮุก ถอยหลังเดินอยู่ไอ้บ้า ไม่ตายสิ ยังอยู่ตรงฮุก มองฮุกอยู่ อยู่บ้านใหญ่อยู่
เฝ้าเหรอ
ใช่ ลง ยังอยู่ฮุกอยู่ ยังอยู่ฮุกอยู่ หลอดฮุกแม่งไม่ขึ้นว่ะ
มัน มันเฝ้าไกลๆมันไม่ขึ้นอ่ะ
อืมทำมาเพื่อให้ killer เฝ้าแบบรักษาระยะ ดึงได้ไหมผมต้องไปป่ะ ถ้าถ้าถ้าผมไปบอกด้วย
อืม มีคนอยู่ใกล้อ่ะ
มาทางผมนะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เอาเครื่องก่อน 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 เอาเครื่องก่อน
โหแห้งไปเยอะเลยเนี่ย
คุณส้มปล่อยผมขอ
ฮะ
พี่ส้มพี่ส้มให้พี่เปอร์ฮิวให้
ผมมีกล่องผมมีกล่อง
มามัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไล่
มามัน
กลับมา
แล้วไม่ไล่แล้ว
มามันมา มันมา
หนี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 
ไม่ไล่แล้ว
มันมา ลากออกไป
ไอเชี่ยเฮ้ยกูอีกแล้ว
ไล่คุณโอ๊ต วักเข้าให้วักเข้าให้
ไปบ้านใหญ่ลากไปบ้านใหญ่ลากไปบ้านใหญ่ มี balance balance บัลบาใจไม่ตามไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลย
ทำไมมันไม่ตามอ่ะ โอ้โห ไอ้เฮียมึงแซ่มึงโกงไปป่ะ ความโกของแต้มนี่นะ ขอโทษครับ killer มันมาผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยแตก
เครื่องเดิมแห้งยังพี่ โอ้เหลือประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ปั่นไป
ผมเล่นบ้านเล็กอ่ะ ได้แค่ดึงเวลาไว้ เพราะว่ามันรู้มากไอ้ killer ตัวเนี้ย โอ้โห รู้มากสัสสัส เออ แขวนหน้าหน้าประตูเลย หลังบ้านเล็กมีประตู
ยังเก้าเก้าไว้นะยังไม่ติดนะเดี๋ยวแม่งยืนจุ่ม
เอ่อมัน มันไปทาง ไปทางขวาฮะ มันไปทางฝั่งขวา แถวบ้านใหญ่แถวขวาขวาหน่อย ฝั่งซ้ายน่าจะพอได้
ผมรออยู่อะไปช่วยไปช่วยได้
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอเคช่วยเสร็จแล้วเดี๋ยวติดเครื่องให้
โอ้โหไกลเกินอุ้ย ถึงแล้วติดเลย
ปิดเลยฮะเปิดประตูให้ด้วย
เปิดประตูบ้านเล็ก ไอ้เชี่ย
มาเหรอ
แม่งทิ้งไม่ไม่ไม่มันตามตามลูกชินอยู่ ไอ้เชี่ยอ่าโอเคตาม <laughs> กูหลอด
<laughs>
มาเปิดประตูอีกประตูนึงให้
คุณส้มอีกประตูอยู่ตรงไหน
เออ ตรงนี้บอกไม่ถูกว่ะ
บ้านเล็กเสร็จแล้วบ้านเล็กเสร็จแล้ว
มาบ้านเล็กไหมผมจะขอฮิวด้วย
ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่
ตรงไหนข้างบนเหรอ
น่าจะข้างบนมั้ง
ชินอยู่ไหนลูกชินอยู่ไหน
วิ่งหาคุณส้มก่อน ผมเห็นเขาเขาเล่นกันอยู่บ้านใหญ่ คุณส้มบอกตำแหน่งหน่อย
อยู่ เอ่อ
ขวาบนแน่เลยว่ะ
ตรง
อ้าว
เอ้ยเฮียมือผมลั่นผมขอโทษผมมัวแต่ดูหันไปดูศพอยู่
เวรแล้วไง เวรแล้วมือลั่น แขวนเลย
เฝ้าปะฮะ
ไม่ไม่เฝ้า
ผมผมดึงเลยได้ไหม
เดินไปทาง
มา ประตู
ตรงนั้นหน้าประตูอะ
ผมผมดึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไปมัน
เอ้ยกลับมาเฝ้ากลับ
เดินกลับมา
ไม่ไปมันกลับไปกลับไปเฝ้า
มาเฝ้าแล้วกลับมาเฝ้าแล้ว
เอ้าเฮียเจอผม ผมจะออกไปทางบ้านเล็กทันปะวะ
ไปช่วยโอเค
ไปช่วยพี่เปอร์ไปช่วยพี่เปอร์ เปอร์อยู่ไหนพี่
ปีเบอร์ทันป่ะน่ะ
บ้านเล็กครับไม่ทันตาย
อ่าไม่ทันโอเคไม่เป็นไร
ไอ้เฮียสวยชิบหายเลย ออกเลยครับออกเลยครับ ถ้ามึงต้องเสียเวลาเอากูมาแขวนไกลขนาดนี้แล้วก็ เก้าเก้า ดูถูกที่หมาย
ไปนอนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
ควรเอา Dead Hard ออก มีเหมือนกันดี
เออ ไม่ได้ใช้เลย
ใช้ยังไงก็ไม่นี่คือมันจ่อหลังนะจังหวะแม่งต้องต่อยหลังแล้วอะ แต่แม่งก็ไม่ต่อย
โอ้ยแสนแปด
ครับ แสนแปดครับ ผมหมื่นเก้า
เต็มเลยสองล้าน
ว่าจะไปเล่น killer หมดลม